เสียงธรรมยามเช้า วันศุกร์ ที่เจ็ด เดือน พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เช้านี้ณศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลา ของการกลับมา เติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุชีวิตเป็นธาตุตั้งต้นเป็นธาตุต้นกำเนิด เป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม เป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นธรรมธาตุ คือธาตุแห่งธรรม ธรรมทั้งหลายตั้งต้นที่จิตหรือปรากฏที่จิต จึงชื่อว่าธรรมธาตุเป็นธาตุแห่งธรรมเป็นตั้งต้นแห่งธรรมทั้งหมด นอกจากจิตเป็นแค่อาการ นอกจากจิตแล้วเป็นแค่สังขาร นอกจากจิตแล้วก็คือ นามธาตุรูปธาตุ หรือขันธ์ทั้งห้า จะเรียกว่าวัฏทุกข์ก็ได้ จิต เป็นวิวัฏฏะ หรือ เป็นธาตุ ที่พ้นจากวัฏฏะ อาการทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนอกจากจิตเป็นวัฏฏะทั้งหมด ตราบใดที่จิตไม่รู้แจ้งจิตก็จะไปหลงยึด ในอาการทั้งหลาย ในอาการทั้งปวง ทำให้ เป็นไปกับทุกข์เป็นไปกับวัฏฏะเป็นไปกับการเกิด ดังนั้น เราทั้งหลาย ซึ่งก็ไม่ใช่คือคือใครหรือคืออะไรเราทั้งหลายก็คือจิต สมมุติว่าคือจิต เราทั้งหลายคือจิตไม่ใช่อาการ ดังนั้นการที่จะ รู้สึกว่า หรือจำว่า เราเป็นมนุษย์ นั่นเป็นสัตว์เดรัจฉาน ต่ำกว่านั้นเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรก สูงกว่าก็เป็นเทพเป็นพรหม นั่นคือ ความจำได้หมายรู้ว่า เป็น นั่นเป็นนี่แต่แท้จริงเราไม่ได้เป็นอะไร เราเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ก็คือจิตนั่นเอง อันเป็นธาตุชีวิต เป็นอมตะธาตุ เป็นธาตุที่ไม่เกิดและก็ไม่ดับสลายไป ไม่ไปไม่มา เป็นสุญญตาธาตุ เป็นธาตุที่พ้นจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนทั้งหมดทั้งสิ้น ความเป็นอัตตาตัวตนไม่มี ความจริงนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสสอน ในอนัตตลักขณสูตรว่าให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ถึงความเป็นจริงแห่งธรรมที่ยึดถืออยู่ ยึดถือว่านั่นเป็นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเรา จงรู้แจ้งตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า เนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเรา เนโสหมัสสมิ เราไม่เป็นนั่น นะเมโสอัตตา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา นั่นคือความเป็นจริง ความเป็นจริงคือไม่มีของเรา ไม่มีเรา ไม่มีอัตตาของเรา ความเป็นเราไม่มี ความเป็นเราที่แท้จริงที่สมมติชื่อว่าจิต ก็เมื่อทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิต นี้เป็นมรรควิธีที่ลัดสั้นตัดตรง มรรควิธีที่ง่าย ไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก ทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิต ก็จะรู้แจ้งธรรม ถึงความเป็นอนัตตาธรรม ถึงความเป็นจริงแห่งธรรมทั้งหมด สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อรู้แจ้งจิตก็จะรู้แจ้งธรรมทั้งหมด เพราะจิตเป็นธาตุตั้งต้นแห่งธรรม จึงรู้แจ้งธรรมทั้งหมดไปด้วย เมื่อรู้แจ้งจิตก็จะรู้แจ้งธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น การที่จะรู้แจ้งธรรมทั้งหมด ไม่ใช่ไปฟาหนาจากที่อื่นใด ไม่ใช่ไปกับอาการ คือนามธาตุรูปธาตุ ซึ่งไม่อาจที่จะจบจะสิ้นจะสุดในการศึกษาในการเรียนรู้ ดังนั้นเราทั้งหลายจงทวนกระแสกลับมาตื่นรู้แจ้งจิตเถิด เมื่อทวนกระแสกลับมาตื่นรู้แจ้งจิตได้ ก็จะรู้แจ้งจบ รู้แจ้งครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ในความเป็นธรรมทั้งหมด หรือในธรรมทั้งสิ้น ธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น เริ่มที่ใด จบที่ใด เมื่อทวนกระแสกลับมาที่ตั้งต้นก็จะเห็นถึงที่ที่จบด้วย การที่ยังมีการดิ้นรนค้นหาแสวงหาความจริงเพราะไม่รู้จุดจบ ไม่รู้ที่จบที่สิ้น การที่จะรู้ที่จบที่สิ้น ก็จะรู้ถึงที่เริ่มต้นด้วยเพราะว่า ความเป็นเป็นวัฏฏะนั้นคือการหมุนวน หมุนวนก็คือ มีแล้วก็สลายไป หรือเกิดขึ้นแล้วก็สลายไป แล้วก็ปรากฏใหม่กระเพื่อมไหวใหม่ แล้วก็สลายไป สลายไปหายไปที่ใดนั่นแหละก็คือที่สุดที่จบ แล้วเริ่มต้นที่ไหนก็เริ่มต้นที่สุดที่จบนั่นแหละก็คือที่สุดที่จบก็คือที่เริ่มต้น ที่เริ่มต้นนั่นแหละก็คือที่สุดที่จบเพราะนั้นเห็นทั้งจุดเริ่มต้น หรือธรรมธาตุที่ที่ตั้งต้นเรียกว่าต้นธาตุต้นธรรม แล้วก็ธาตุที่สุดจบด้วยธาตุที่สุดจบก็คือ นิพพานธาตุ ธรรมธาตุเป็นธาตุตั้งต้น นิพพานธาตุเป็นธาตุสุดจบทั้ง ทั้งจุดเริ่มต้นและก็จุดสิ้นสุดก็คือจุดเดียวกัน ใครจะไปคิด ใครจะไปนึกว่า ความจริงแล้วอยู่ตรงหน้าตลอดเลย ความจริงแล้วไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องปานาที่ใด ความจริงแล้วไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องไปหาให้ไกลจาก ตอนนี้ ก็ตอนนี้เป็นเช่นไร ก็มีความกระเพื่อมไหวความกระเพื่อมไหวก็คือปรากฏ ความปรากฏนี้สมมติชื่อว่าเสียงกับการรับรู้ แล้วสิ้นสุดที่ใด ก็เมื่อ หมดเหตุปัจจัยเขาก็สลายหายไปสิ้นสุดตรงหน้าเลย เสียงเงียบหายหมดสิ้นไปนั่นแหละก็คือที่สุดจบ และเสียงใหม่ปรากฏใหม่ก็เกิดที่ ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เห็นได้ไหม ต้องอาศัยความรู้ใด ต้องอาศัย การประพฤติปฏิบัติใดให้ยุ่งยากก็ทวนกระแสกลับมารู้แจ้ง จิตรู้แจ้งตามความจริงนี่แหละชื่อว่าการปฏิบัติ การปฏิบัติเป็นเช่นนี้ การปฏิบัติไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยุ่งยาก ซับซ้อน การปฏิบัติไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ต้อง ออกไปข้างนอกไปอาศัยนามธาตุรูปธาตุ การปฏิบัติก็คือทวนกระแส กลับ ขณะที่ทวนกระแสกลับก็ ก็เป็นการรู้ในส่วนที่ เป็นนามธาตุรูปธาตุไปด้วยแต่รู้ไปถึงที่สุดที่จบเรียกว่าเป็นการทวนกระแสจนถึงที่สุดที่จบ เมื่อทวนกระแสกลับไป ที่สุดที่จบก็คือทวนกระแสกลับไปที่จุดเริ่มต้นเช่นเดียวกัน สูงสุด ก็กลับคืนสู่สามัญ ความเป็นแห่งธรรมทั้งหมดไม่เป็น ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนดังที่กล่าวเป็นเรื่องธรรมดาสามัญเป็นเรื่องธรรมดาปกติ ที่ใครก็รู้ได้เมื่อทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิตแต่เพียงแต่ว่าไม่มีใคร ไม่มีผู้ใดมาชี้ให้ชัดมาบอก มากล่าวมา ทำให้ จากสิ่งที่ยุ่งยากกลายเป็นเรื่องง่าย เท่ากับ องค์พุทธะหรือนักปราชญ์ที่มาชี้บอกเพราะว่าท่านรู้แจ้ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ทรงรู้แจ้งตามความจริงเต็มพระทัยแล้วเมื่อรู้แจ้งความจริงเต็มพระทัยแล้ว การที่จะ ชี้ให้หลงหรือวกวนอีกก็เป็นไปไม่ได้เพราะนั้นท่านเมื่อรู้แจ้งความเป็นจริงท่านก็ ชี้ให้ ตรงกับความเป็นจริงว่าแค่ทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิตเท่านั้น การทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิตก็คือการรู้แจ้งตามความเป็นจริง ว่าเป็นเช่นไรตอนนี้ ก็คือนั่นแหละก็คือเป็นการทวนกระแส คำว่าทวนกระแสก็คือจากที่ไหลหลง จากที่หลับแล้วก็ไหลหลงไปกับนามธาตุรูปธาตุก็ไม่ไป ไม่ไปอีกก็คือไม่ไปก็คือเป็นการทวน เป็นการทวนหรือเป็นการ ไม่ไหลไม่หลง ก็เท่ากับทวนก็ทวนก็คือรู้แจ้งตามความจริงอย่างตรงไปตรงมาเท่านั้น ความรู้เช่นนี้แหละ ชื่อว่าเป็น วิชา หรือปัญญาหรือสัมมามรรค เมื่อสัมมามรรคสมบูรณ์บริบูรณ์ ด้วยองค์มรรคทั้งแปด สัมมา ญาณะก็คือรู้แจ้งความเป็นจริง อย่างตรงไปตรงมา เมื่อรู้แจ้งตามความจริงสัมมาวิมุตติหลุดพ้นตามความจริงก็ เป็นสิ่งที่ ไม่ไกลเกินเอื้อม เรียกว่าไม่เป็นสิ่งที่ ยุ่งยากลำบากหรือเป็นสิ่งที่ เกินคาดหวังมุ่งหมายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้กับทุกดวงจิต เมื่อทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิตเท่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้นสมบูรณ์ด้วยมรรค สมบูรณ์ด้วยญาณะสมบูรณ์ด้วยวิมุตติ เป็นความสมบูรณ์แห่งธรรมเป็นความหลุดพ้นแห่งธรรมถึงความเป็นจริงแห่งธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นความจริงที่ไร้ซึ่งตัวตน เป็นการสุดจบแห่งการศึกษา แห่งการเรียนรู้หมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างถ่องแท้แน่นอน ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดที่รวมเป็นหนึ่งนักแก่นแก่นธาตุต้นองค์ความรู้ จงแผ่ความจริงที่เป็นจริงอยู่ ออกไปให้ไพศาลสำเร็จสำเร็จแก่สัพพะดวงจิตดวงวิญญาณ ทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใดมิติใด อดูใด ปรมาณูใดถูกพลังกดทับด้วย มนต์ดำคาถาอาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใดด้วยความไม่รู้ใด ขอให้บรรลัยหายสิ้นไปเถิด ขอให้จง รู้แจ้งประจักษ์ความเป็นจริงเต็มหัวใจ จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด และจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธมาเถิดมาทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และพี่น้องทั้งหมดทั้งสิ้น ให้ สัพพะดวงจิตดวงวิญญาณ <coughs> พ้นจากวัฏทุกข์ให้หมดเป็นการปิดวัฏทุกข์ให้จบสิ้นในยุคนี้ไปด้วยกัน ทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ